สวัสดีครับพบเชนอีซูซุครับวันนี้เชนก็มาส่งมอบรถอีกแล้วนะครับ เป็นรุ่น MU-X 1.9 ELEGANCE นะฮะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้าด้วยครับ การดูแลบริการเรื่องออกรถกับเชนเนี่ยเป็นไงบ้างครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่แนะนำตัวหน่อย
พี่ชื่อพี่บรรทมวังบงค่ะ มาออกรถกับน้องเทนค่ะ
เป็นไงพี่เรื่องการดูแลบริการ
น้องเทนบริการดีมาก ไปหาถึงบ้านเลย
ไปหาถึงบ้านเลยใช่ไหมพี่รับจองถึง่บ้านเลยเนาะ
ใช รับจองถึงบ้านเลย
ครับ พี่ก
น้องเทน็
ฝากไอ้นี่หน่อยถึงพี่ๆเพื่อนๆทางบ้านนะครับที่มีโครงการจะออกรถอีซูซุหรือไว้ใช้งานอย่างเงี้ยแนะนำให้มาออกรถกับเชนหน่อยครับ
อ่ะ จ้า เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆ คนไหนที่ต้องการออกรถนะคะอีซูซุของเขาของแท้มาออกที่โรจนะนะคะ
ออกกับใครพี่
มาหาน้องเซลน้องเทนค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงยืนยันนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆทางบ้านนะครับ จะใช้รถอีซูซุก็ขอ เชนเป็นอีกหนึ่งเสียงครับ ยืนยันนะครับเลือกออกรถกับเชนนะสำหรับคลิปนี้เชนขออนุญาตลาส่งมอบรถพี่โทมเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับว่าเชนจะมาส่งมอบรถรุ่นใดเพิ่มเติมครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ